ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
น้ำตกที่ไหลลงมาจากยอดภูเขาได้ไหลลงกระทบร่างกายของชิงสุย ชิงสุยนั้นสามารถสัมผัสถึงความหนาวของสภาพอากาศที่เกิดบริเวณรอบๆภูเขาแห่งนี้ ตัวเขาที่ได้ยืนอยู่ใต้น้ำตกดังกล่าว ทำให้ร่างกายของเขานั้นได้เขาประทะกับแรงกดดันที่มากมายในตอนนี้ เขานั้นได้กันฟันอดและผสานพลังจิตวิญญาณ แม้มันนั้นจะไม่สามารถลดความเจ็บปวดและทรมานที่เกิดขึ้นบนร่างกายของเขาได้แต่อย่างน้อยมันนั้นก็สามารถส่งผลต่อการบ่มเพาะของเขา มันนั้นสามารถกดดันร่างกายของเขาให้เกิดความก้าวหน้าได้ในตอนนี้ ถ้ามีใครมองอยู่ในตอนนี้พวกเขานั้นคงจะสังเกตเห็นปราณที่ลอยออกมาอยู่รอบๆตัวของเขา มันนั้นได้หมุนวนอย่างช้าๆดังดาวเคราะห์เล็กที่กำลังหมุนวนรอบดวงอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจ มันได้ผ่านไปในครึ่งวันแล้วในตอนนี้ ร่างกายของชิงสุยได้สั่นอย่างต่อเนื่องไปด้วยความเจ็บปวดในขณะนี้ แต่ถึงเขานั้นจะเจ็บปวดมากมายเพียงไรเขานั้นก็จะอดทนยืนกรานที่จะทำมันให้ถึงที่สุด เขานั้นจะไม่ยอมแพ้ให้กับมันในตอนนี้ ภายในเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาไม่เคยมีสักวันที่เขานั้นไม่ได้ฝึกจะประสานปราณ พลังวิญญาณเข้าด้วยกันและเขานั้นยังได้บ่มเพาะพลังชีวิตในทุกๆส่วนของร่างกายของเขาอย่างไม่ลดละ ชิงสุยรู้ว่านี้คือปราณแห่งชีวิตที่ถูกเขียนไว้ในตำราบรรพกาลหวนคืน เขารู้ว่าตอนนี้มันนั้นได้เข้าสู่ขอบเขตใหม่แล้วในเวลาดังกล่าว เขานั้นสามารถสัมผัสได้ว่าความก้าวหน้าของมันได้เข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งกว่านาทีวิจิตรของเขาไปแล้วมันนั้นได้เกิดมาจากการผสานเข้าด้วยกันระหว่างพลังวิญญาณ ปราณและแก่นแท้แห่งพลังของเขา แม้กระทั่งผู้บ่มเพาะระดับนักบุญพิโรธของนิกายเทวทรราชสวรรค์ที่ได้โจมตีเขาในอดีตก็ยังได้ผสานพลังวิญญาณปราณและแก่นแท้แห่งพลังของเขาเข้าด้วยกัน ความแข็งแกร่งของมันนั้นอยู่ในระดับที่ไม่สามารถประเมินได้ มันนั้นก็เป็นเหมือนกับการบีบอัดพลังเข้าหากัน ทำให้ความรุนของการโจมตีนั้นได้ก้าวไปสู่ระดับที่รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก ในตอนนี้มันนั้นก็เป็นสาเหตุที่ให้ชิงสุยนั้นสามารถทนต่อแรงกดดันภายใต้น้ำตกดังกล่าวได้ในตอนนี้ ชิงสุยนั้นรู้สึกมีความสุขอย่างมากที่เขานั้นได้บ่มเพาะปราณแห่งชีวิตในตำราบรรพกาลหวนคืน และก็เพราะมันนั้นทำให้เขานั้นกลับมามีความหวังอีกครั้ง ทำให้เขามีความหวังที่กลับมาเป็นได้เช่นดังเก่า แต่อย่างไรมันนั้นก็ไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดของเขาได้ในตอนนี้อาจเป็นเพราะว่าปราณแห่งชีวิตของนั้นยังคงอ่อนแออยู่ในตอนนี้ ตอนนี้เวลาได้ผ่านไป3 ปีในดินแดนหยกยุพราชอมตะของเขา ตราบใดที่ยาวนั้นยังสามารถบ่มเพาะปราณแห่งชีวิตที่ในตำราบรรพกาลหวนคืนร่างกายของเขานั้นจะต้องหายดีในสักวันหนึ่งและไม่เพียงแค่นั้น มันนั้นยังสามารถทำให้การบ่มเพาะของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้อีกอย่างมหาศาลและตราบใดที่ร่างกายของเขานั้นได้รับการรักษาเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลของเขานั้นก็จะกลับคืนฟื้นความแข็งแกร่งกลับมา นั้นหมายความว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นก็จะกลับคืนมาด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นคำพูดของหลินซานหานที่ได้กล่าวไว้ เขาก็เคยได้รับการรักษาโดยใช้ปราณแห่งชีวิตในตำราบรรพกาลหวนคืน แต่มันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะสามารถฝึกฝนมันจนสำเร็จครึ่งปีที่ผ่านมาชิงสุยนั้นสามารถทำความเข้าใจมันได้เพียงแค่ส่วนที่ง่ายๆเท่านั้นเขานั้นยังไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดงอของตำราบรรพกาลหวนคืน ได้ในตอนนี้อีกนิดอีกสักหน่อยชิงสุยที่อยู่ภายใต้แรงกดดันของน้ำตกขนาดมหึมานั้นพยายามฝืนตัวเองอยู่ เขานั้นได้ทำการฝึกฝนอยู่ภายใต้แรงกดดันที่มหาศาลในตอนนี้หากเกิดข้อผิดพลาดร่างกายและกระดูกของเขานั้นคงถูกทำลายจนป่นปี้ไปเลยในตอนนี้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นเล็กน้อยในหัวใจทำให้เขานั้นยังสามารถยืนหยัดอยู่ต่อไปได้ในตอนนี้ ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นมาถึงขีดจำกัดแล้วชิงสุยนั้นกำลังกัดฟันและอดทนต่อความเจ็บปวด ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้น้ำตกที่หนาวเย็นแต่ชิงสุยนั้นก็ยังคงเปียกปอนไปด้วยเหงื่อในตอนนี้เขานั้นได้ยืนอยู่บนก้อนหินด้วยเท้าเปล่าเกิดร่องรอยของเลือดซึมออกมาจากบริเวณฝ่าเท้าของเขา เลือดจางๆได้ไหลวนประสานเขากับกระแสน้ำในตอนนี้ด้วยปริมาณของน้ำที่มหาศาลทำให้เลือดของชิงสุยนั้นจางหายไปในพริบตาในตอนนี้ชิงสุยได้หยุดปราณแห่งชีวิตและก้าวออกมาอย่างฉับพลันนี้มัน ในตอนนี้เขานั้นกลับพบว่าไร่ของเขานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปราวกับว่าร่างกายของเขานั้นได้กลายเป็นปุยฝ้ายไปแล้วในตอนนี้มันนั้นเบามากจนทำให้เขาประหลาดใจถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่เคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่เขานั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเกิดความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับปราณแห่งชีวิตในร่างกายของเขาปราณแห่งชีวิตนั้นได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าในตอนนี้ แต่อย่างไรเขานั้นก็มาถึงขีดจำกัดแล้วเขาไม่สามารถอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้อีกต่อไปแม้ว่าเขานั้นจะไม่ต้องการออกไปก็ตามปราณแห่งชีวิตจากตำราบรรพกาลหวนคืนได้ก้าวสู่ระดับขอบเขตที่สูงกว่าในตอนนี้ แต่ชิงสุยเองนั้นก็ไม่รู้ว่ามันนั้นอยู่ในดินแดนไหนเขารู้แค่ว่าความแข็งแกร่งของปราณแห่งชีวิตนั้นได้เพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นชิงสุยนั้นเดินออกไปอย่างน้ำตกในตอนนี้ถึงความยากเข็ญของการบ่มเพาะจะยากสักขนาดไหนชิงสุยก็จะไม่ย่อท้อกับมันในตอนนี้กล้ามเนื้อของเขาเริ่มมีลักษณ์ที่เปลี่ยนไปมันนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปดังกับเหล็กกล้าแล้วในตอนนี้ ปัจจุบันชิงสุยนั้นดูกระปี้กระเป๋าดังกับพยัคฆ์ที่กำลังโลดเล่นอย่างไรในตอนนี้ปราณแห่งชีวิตนั้นก็ได้เริ่มหมุนเวียนออกมาอย่างไม่รู้ตัว ปราณแห่งชีวิตได้แผ่ซ่านออกมาทำให้ตัวเขานั้นเรืองแสงออกมาสีทองเบาๆนี่คือผลของการฝึกฝนอย่างหนักในตลอด6 เดือนที่ผ่านมาชิงสุยยิ้มออกมาด้วยความสุข เขานั้นขบคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้ง6 เดือนตอนนี้ชิงสุยกำลังเตรียมที่จะพักผ่อนในช่วงเช้าและเตรียมเริ่มต้นที่จะทำการบ่มเพาะในขั้นตอนถัดไปเพื่อท้าทายขีดจำกัดของตัวเองในเวลาถัดไปเขานั้นจะพยายามดังทักษะต่างๆของเขาออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หญิงสาวของเขานั้นได้เฝ้ามองไปที่ชิงสุยที่กำลังยืนอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ พวกเธอนั้นกำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาอยู่ ก้อนหน้านี้พวกเธอนั้นเห็นชิงสุยที่แบกก้อนหินขนาดใหญ่วิ่งขึ้นไปบนภูเขาทุกวัน ทำให้พวกเธอนั้นจะปวดอย่างมาก มันนั้นไม่มีทางเลยที่คนธรรมดาจะแบกก้อนหินขนาดใหญ่ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงชันดังกล่าวได้ แต่เวลานั้นเมื่อพวกเธอมองไปที่ชิงสุยก็ไม่สามารถหยุดที่จะร้องไห้ออกมาได้ เกิดหยดน้ำตาไหลรินออกมาจากดวงตาของพวกเธอ ภาพของชิงสุยที่แบกก้อนหินขึ้นไปบนภูเขาอย่างช้าๆทำให้พวกเธอนั้นรู้สึกหดหู่ในเขานั้นไม่ใช่คนที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าระดับ10อาณาจักรอีกต่อไป เขานั้นเป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้นในตอนนี้ ร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยคราบเลือดและบาดแผลนับไม่ถ้วน มันนั้นเกิดจากการหกล้มและกระแทกนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเธอนั้นก็ไม่ได้ห้ามเขา พวกเธอนั้นรู้ดีว่าเขานั้นพยายามที่จะกระตุ้นพลังธรรมชาติในร่างกายของเขาออกมาแต่ถึงอย่างไรพวกเธอนั้นก็ไม่สามารถทดดูภาพที่เกิดขึ้นกับเขาได้ในตอนนั้น พวกเธอนั้นยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้เขานั้นกลับมาเป็นดังกล่าวเบื้องหลังความสำเร็จของคนบางคนคือความโศกเศร้าที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อมากมายหมิงเยี่ยและลิ่วลี่นั้นมีประสบการณ์หลายครั้งที่ได้รับความช่วยเหลือจากเขาเช่นตอนนี้ที่อยู่ในวังเทวโลกหรือที่อื่นๆตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเธอนั้นต้องปกป้องเขาบ้างแล้วสำหรับชิงชิง ชิงสุยนั้นคือวีรบุรุษเธอตลอดไปไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเขานั้นเป็นคนที่น่ายกย่องและเป็นคนดีอย่างมากอย่างไรก็ตามในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาเธอนั้นตระหนักได้ว่าน้องชายของเธอนั้นกำลังทุกข์ทรมานอย่างมาก และกำลังเผชิญหน้าอย่างหนักเพียงลำพังมาตั้งแต่เด็กเขานั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างมากชิงชิงมองไปที่ชิงสุยที่อายุน้อยกว่าเธอด้วยความกังวลในตอนแรกเธอนั้นคิดเธอนั้นเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดโลกใบนี้ แต่ตอนนี้เธอนั้นรู้สึกว่าเธอนั้นคิดผิดไปอย่างมากมายเธอนั้นไม่รู้สึกเสียใจอีกต่อไปที่เธอนั้นถูกทรมานอยู่ในตระกูลเยียนเพราะเธอนั้นทราบดีว่าน้องชายของเธอนั้นได้รับความทุกข์ทรมานมากว่าเธออย่างมาก และตอนนี้เขานั้นได้สูญเสียการบ่มเพาะไปแล้วดังนั้นเขานั้นจึงเป็นคนที่ทุกข์ทรมานที่แท้จริงตอนนี้ชิงสุยนั้นได้คิดถึงเรื่องผ่านมาในอดีตก่อนที่เขานั้นจะเผลอหลับลงไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขานั้นก็ตระหนักว่ามันนั้นได้ผ่านไปครึ่งวันแล้วชิงสุยหันไปมองหญิงสาวที่รอบๆตัวเขาด้วยความงุนงงเนื่องจากเขานั้นมาที่นี้ทุกวันเป็นเวลา3 เดือนติดต่อกัน จึงทำให้พวกเธอนั้นรู้ว่าเขานั้นอยู่ที่นี้ในตอนนี้และที่สำคัญพวกเธอนั้นก็ได้ติดตามเขามาตลอดเป็นเวลา6 เดือนไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตามกลับกันเถอะท่านปู่ต้องการให้เจ้ากลับไปทานอาหารด้วยในวันนี้ ชิงชิงกล่าวขณะมองไปที่ชิงสุยด้วยความเศร้าสร้อยขณะมองไปที่ใบหน้าที่ผอมแห้งของชิงสุยข้าเข้าใจแล้วในช่วงเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาโต๊ะอาหารนั้นจะเต็มไปด้วยชีวิตชีวามากขึ้น แต่เดิมนั้นจะมีแค่ชิงหลัวและหลินซานหานเท่านั้นแต่ในตอนนี้กลับมีคนเพิ่มขึ้นมาถึง5 คนมันจึงทำให้บรรยากาศคึกคักอย่างมากเหล่าคนชรานั้นมีความสุขอย่างมากกับบรรยากาศแบบนี้ ชิงหลัวนั้นรู้ได้ทันที่ว่าหญิงสาวทั้งสามที่มากลับชิงสุยนั้นต้องมีความสัมผัสที่ไม่ธรรมดากับหลานชายของเขา นอกจากนั้นความแข็งแกร่งของหลินซานหานก็ได้ถูกรักษากลับมาในระดับก่อนหน้าแล้วในตอนนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถบอกได้ถึงความแข็งแกร่งของตี้เฉิน มันนั้นจึงทำให้เขานั้นรู้สึกทำตัวไม่ค่อยถูกเมื่อเจอกับคนที่แข็งแกร่งเช่นเธอ และในตอนแรกที่ได้ยินว่าเธอนั้นแข็งแกร่งกว่าหลินซานหานนั้นก็ทำให้ชิงหลัวนั้นถึงกับตัวแข็งถือไปเป็นเวลานาน ในช่วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมาสือฉิงจวงนั้นได้แวะมาพักอยู่ที่เป็นเวลาครึ่งเดือน แต่น่าเสียดายที่เธอนั้นไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปดูแลเขาเท่าไหร่ เพราะเธอนั้นต้องเดินทางไปยังเมืองที่ห่างไกลในตอนนั้น พวกเขานั้นมีโอกาสที่ได้อยู่ร่วมกันเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น แต่มันนั้นก็มาพอพวกเขานั้นได้สร้างบทเพลงรักที่ลือเรื่องไปทั่วศาลและพิภพตลอดทั้งคืน ไฟรักที่ชิงสุยนั้นสะสมมาเป็นเวลานั้นได้ถูกปลดปล่อยออกไปทั้งหมดในคืนนั้น เมื่อชิงสุยและสือชิงจวงออกมาจากห้องก็พบว่าลิ่วลี่นั้นกำลังยืนอยู่ไม่ไกลจากประตูเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้ชิงสุยนั้นก็คงคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขระหว่างเขากับสือชิงจวงในตอนนี้ ภาพความทรงจำขณะที่เขานั้นจับลงไปที่บันท้ายที่งดงามของเธอนั้นอย่างตราตรึงในใจของเขา เสียงร้องแห่งความรักนั้นยังคงดังก้องในหูของเขา เสียงร้องที่ดังกังวานของเธอนั้นอาจทำให้เส้นโลหิตของใครบางคนนั้นพังพินาศลง ชิงสุยไม่กล้ามองไปที่ลิ่วลี่ในตอนนี้ แต่สือฉิงจวงนั้นต่างออกไปเธอนั้นได้ทักทายลิ่วลี่อย่างเป็นกันเองก่อนที่จะจากไป เจ้ารังเกียจกับข้าเหรอ ลิ่วลี่มองไปที่ชิงสุย ในขณะที่ชิงสุยนั้นไม่ได้ทันสังเกตเห็นรูปลักษณ์ที่น่าขบขันของเธอในตอนนี้ ทำไมข้าต้องถึงรังเกียจกับเจ้า ใครจะไม่ชอบปีศาจน้อยเช่นเจ้ากัน ชิงสุยกล่าวขณะยิ้มให้ยิ้มลิ่วลี่จ้องมองไปที่ชิงสุยเธอนั้นรู้ได้ทันทีว่าเขานั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เธอจ้องมองเขาด้วยสายที่ยั่วยวนในตอนนี้ และกล่าว ชิงสุยในปีนี้เจ้านั้นต้องเป็นของข้า เจ้าจะต้องเป็นผู้ชายของข้า สิ่งที่เธอกล่าวออกมามันนั้นทำให้ชิงสุยถึงกับตกตะลึงไปในทันที ใบหน้าของลิ่วลี่ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเข็ม ในเวลานี้ใบหน้าของเธอนั้นเต็มไปด้วยเสน่ห์อย่างมากมาย เธอเหลือบไปมองชิงสุยก่อนที่จะวิ่งหนีไปในที่สุดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนก่อนหน้านี้ ไม้ในตอนกลางคืนชิงสุยนั้นได้เข้าไปยังดินแดนของเขาอากี้ครั้งและในตอนนี้เขานั้นพบของสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาในตอนนี้ เครื่องโลหะสรรสร้าง ตอนนี้เขานั้นได้หยิบค้อนสถานสวรรค์ของเขาขึ้นมา ตอนนี้เขานั้นสามารถแกว่งมันไปมาได้แล้ว ดังนั้นชิงสุยนั้นจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกฝนเคล็ดบรรพกาลสรรสร้างของเขา ในตอนนี้เขานั้นได้แปลงแร่สองชิ้นที่ได้รับมากจากเทือกเขาผลบุพชาติ ถึงเขานั้นจะไม่มีพละกำลังเพียงพอที่จะหลอมมันแต่อย่างไรเขานั้นก็คงสามารถปรับแต่งมันได้ ตราบเท่าที่มันนั้นยังคงเป็นแร่เขานั้นสามารถที่จะปรับแต่งมันได้ทั้งหมดแต่น่าเสียดายที่เขานั้นขาดความแข็งแกร่งที่จะหลอมมันขึ้นมาทุกๆครั้งที่เขานั้นปรับแต่งชิ้นงานเขานั้นจะอ่อนล้าอย่างมาก จนทำให้เขานั้นแทบจะหมดกำลังลงเขานั้นต้องใช้เวลาพักเป็นเวลานานต่อการปรับแต่งแต่ละครั้ง และในตอนท้ายๆของวันชิงสุยนั้นจะทำการฝึกฝนเพลงหมัดไทเก๊กของเขาร่วมกับเพลงหมัดวานอน สำหรับทักษะอื่นเขานั้นไม่สนที่จะบ่มเพาะมัน เพราะในตอนนี้เขานั้นไม่มีปราณจากเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล มันนั้นจะเป็นการเสียเวลาเปล่าในตอนนี้ เขานั้นจึงไม่ได้ฝึกฝนทักษะอื่นๆนอกจากทักษะทั้งสอง ในตอนเช้าชิงสุยนั้นก็ยังคงมุ่งหน้าไปที่น้ำตกเหมือนกับทุกๆวัน เขานั้นไม่นึกถึงสภาพในปัจจุบันของเขาอีกต่อไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าเขานั้นจะต้องใช้เวลาเท่าไรเพื่อที่จะหายดี แต่เขานั้นรู้ว่าในตอนนี้ร่างกายของเขานั้นได้ฟื้นฟูขึ้นอย่างมากแล้วเมื่อเทียบกับครึ่งปีก่อน เมื่อเขามาถึงน้ำตกชิงสุยครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจออกมา เขาหยิบจำนวนกระบี่ที่เขาเตรียมมากจากดินแดนของเขาและขว้างมันออกไปคมมีดของมันนั้นได้หงายขึ้นมาและมีประกายแสงอ่อนๆที่ถูกปล่อยออกมาจากคมกระบี่ภายใต้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องชิงสุยได้โคจรปราณแห่งชีวิต ในตำราบรรพกาลหวนคืนออกมาตอนนี้เขาพร้อมที่จะดำเนินขั้นตอนรักษาตามในตำราบรรพกาลหวนคืนแล้ว เขานั้นได้หมูนวลปราณแห่งชีวิตไปที่คมกระบี่ในตอนนี้ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ เขานั้นจะไม่สนใจคมกระบี่ของกระบี่เหล่านี้เลย แต่ในตอนนี้มันนั้นต่างออกไปถ้าเกิดเขาผิดพลาดสักนิดหนึ่งในตอนนี้เพียงกระบี่ที่แสนธรรมดาเหล่านี้นั้นก็เพียงพอที่จะสังหารเขาแล้ว ชิงสุยนั้นได้หายใจลึกๆก่อนค่อนๆเดินขึ้นไปบนกองกระบี่จำนวนมากโดยเท้าเปล่า เขานั้นคิดถึงช่วงเวลาที่เขาประสบกับสถานการณ์แห่งชีวิตและประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับความตาย มันก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานขึ้นมาในใจโดยที่เขาไม่รู้ตัว ภาพต่างๆและคำมั่นสัญญาต่างๆได้ปรากฏขึ้นมาในใจของเขา มีความเจ็บปวดปรากฏขึ้นมาบนฝ่าเท้าของชิงสุย แม้ปราณแห่งชีวิตจะคงหมุนวนอยู่ ชิงสุยนั้นเริ่มตื่นตระหนกเขานั้นสามารถมองเห็นคราบเลือดที่ไหลรินออกมาจากฝ่าเท้าของเขาในตอนนี้ชิงสุยนั้นได้ก้าวไปข้าวหน้าด้วยเท้าอีกข้างความเจ็บที่เท้าข้างเก่าได้หายไป แต่มันนั้นกลับมาปรากฏที่เท้าอีกข้างหนึ่งของเขาความเจ็บปวดดังเข็มที่ทิ่มแท่งลงไปบนหัวใจของเขาได้เกิดขึ้นในตอนนี้ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ก้าวแรกสำหรับเขาเท่านั้นใบหน้าของชิงสุยนั้นเปลี่ยนเป็นซีดเผือก ความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านเข้ามาทำให้ชิงสุยรู้สึกวิงเวียนเข้าก้มหน้าและกัดฟันอดทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดริมฝีปากของเขานั้นได้มีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยในตอนนี้หลังจากนั้นเขาก็ได้ก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง หลังจากชิงสุยนั้นเดินออกมาจากกองกระบี่จำนวนมากเขาได้ทิ้งตัวลงไปทรุดลงกองกับพื้นในทันทีหญิงสาวทั้งหมดวิ่งตรงเข้าไปที่เขาพวกเธอนั้นจ้องมองเขาด้วยความเจ็บปวด แม้แต่ตี้เฉินนั้นก็มีคราบน้ำตาไหลออกมาเล็กน้อยพวกเธอได้ป้อนน้ำให้กับเขาตี้เฉินนั้นได้หยิบยาเม็ดฟื้นฟูโลหิตให้กับเขาเธอนั้นรู้ดีว่าเขานั้นสูญเสียเลือดไปจำนวนมากในตอนนี้ ชิงสุยได้ตื่นขึ้นมาในครึ่งวันให้หลังเขานั้นตื่นเต้นอย่างมากปราณแห่งชีวิตในร่างกายของเขานั้นได้บริสุทธิ์มากขึ้นในตอนนี้ในชั่วพริบตาเขารู้สึกว่าการเสียสละที่เขาทำนั้นคุ้มค่าอาจเป็นเพราะเหตุนี้ ชิงสุยที่ได้ใช้เวลาในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาอย่างยากลำบากแต่ก็ไม่ได้ถูกหญิงสาวเหล่านั้นห้ามปรามพวกเธอเพียงคาเฝ้ามองและดูแลเขาด้วยความกังวลเท่านั้นชิงสุยยิ้มอย่างไม่เต็มใจไปที่หญิงสาวเหล่านั้น ชิงสุยทำไมเจ้านั้นไม่ล้มเลิกการบ่มเพาะและใช้ชีวิตอยู่แบบคนทั่วไปละชิงชิงกล่าวออกมาด้วยน้ำตาขณะจับไปที่มือของชิงสุยพี่สาวท่านไม่ต้องกังวลไปข้าจะต้องผ่านมันไปได้ข้าจะไม่ตาย ข้านั้นเป็นห่วงท่านแม่และท่านอย่างมากเพราะเหตุนี้ข้าจะไม่ยอมให้ใครมารังแกพวกท่านและข้านั้นจะไม่ยอมอยู่ในสภาพเช่นนี้ไปตลอดชีวิตหากมีอะไรเกิดขึ้นข้านั้นคงไม่สามารถดูแลใครได้ด้วยสภาพเช่นนี้ข้าไม่ยอม ชิงสุยกล่าวออกมาอย่างจริงจังคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ออกมาจากใจของเขาเวลา1 เดือนได้ผ่านไปในพริบตาทุกๆวันชิงสุยนั้นจะฝึกฝนการเดินผ่านด้านกระบี่จำนวนมากวันละครั้ง ตอนนี้เขานั้นได้ประสบความสำเร็จในก้าวที่50เรียบร้อยแล้วเลือดของชิงสุยได้กองเป็นดังภูเขาขนาดเล็กในบริเวณรอบๆถ้ามีใครพบเห็นคงแทบไปอย่างเชื่อว่าคนเราจะเสียเลือดได้มากมายขนาดนี้ ตอนนี้ชิงสุยนั้นรู้สึกมีความสุขอย่างมากในความสำเร็จในปัจจุบันของเขา ในปัจจุบันชิงสุยดูอ่อนแออย่างมากเขากลายเป็นคนที่ผอมแห้งมากขึ้นเขานั้นผอมจะแทบจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกเท่านั้นในตอนนี้แต่ดวงตาของเขานั้นยังคงสดใสและชัดเจนอยู่เหมือนเก่า ถึงแม้ว่าเขานั้นจะผอมลงไปแต่เขานั้นก็ยังคงดูดีมากในตอนนี้เมื่อชิงสุยมองไปที่ภาพสะท้อนของตัวเองในน้ำเขาก็ไม่สามารถช่วยได้แต่หัวเราะกับสภาพของตัวเองในตอนนี้ แต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้คือเร่งให้ตัวเองกลับคืนสู่ความแข็งแกร่งเช่นดังในอดีตเท่านั้นเขานั้นจึงไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสิ่งต่างที่เปลี่ยนแปลงไปของตัวเอง เวลาได้ผ่านไปอีก2 เดือนตอนนี้ชิงสุยนั้นสามารถก้าวไปสู่ก้าวที่100ได้แล้วเมื่อเขานั้นก้าวสู่ก้าวที่100เกินกลิ่นอายที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นบนร่างกายของเขาชิงสุยยืนอยู่ที่นั้นด้วยความงุนงง ในตอนนี้เขานั้นรู้สึกว่าราวกับเขานั้นกำลังจะทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าก็มิปาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ